เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับ ฟุตบอลไทยลีกสองครับ matchday ที่ ยี่สิบแปด ครับสุพรรณบุรี เอฟซีครับเปิดบ้านสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีครับพบกับทางด้านเชียงใหม่ เอฟซี ครับ ขอพิจารณาพิเศษนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับเอาละครับนี่คือเสียตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับ สุพรรณบุรี เอฟซี ครับมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูสวิทย์ขำเปี่ยมครับ กองหลังสามคนครับกรวิทย์นามวิเศษ โจเซฟโอบามาแล้วก็ณัฐวุฒิสาแลครับกองกลาง สราวุธเกิดศรีปิยชนกดาลิศนะครับอดิศักดิ์หานเทพครับกองกลางสี่คนครับประกอบไปด้วย ตะวันโคสุโพเอ่อโคสุโพนะครับ สารัตโพสี นุกุลกิจครุฑใหญ่นะครับแล้วก็อมรเทพเมืองดีครับ ฟอร์มนี่เหมือนกันเลยนะครับชนะสองแพ้สามชนะสุพรรณนี่ชนะสามแพ้สองนะครับส่วนทางด้าน เชียงใหม่ เอฟ ซี ก็คล้ายๆกันนะครับ ว่าชนะสองแพ้สามครับเอาละครับเริ่มการแข่งขันครับ ครับยังไม่เร่งเข้าทำจังหวะอ้าวตัดขึ้นมาได้โยเซฟโอวาพลาดครับแล้วได้ยิงจังหวะนี้โอ้โหยังเบาอยู่ครับ ว้าเก็บไปเหมือนกันครับทางด้านแนวรับของสุพรรณครับ ไปปั๊มมาเชียงใหม่ เอฟซี ขึ้นมาครับแล้วได้ยิงปั่นของโค้งโอ้โห แล้วยังไงครับได้ซ้ำก็ยังไม่เข้าครับว่าจังหวะสามโอ้โหเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเชียงใหม่ เอฟซี ขึ้นนำสุพรรณบุรี เอฟซี ครับ โอ้โหเซฟไปสองครั้งแต่ครั้งที่สามนี่ไม่ไหวแล้วครับทางด้านสาวิตครับ อาจจะยังไม่แรงเท่าไหร่แต่ว่าครั้งนี้นี่ จังหวะสองก็ยังไม่เข้าครับ แล้วจังหวะสามนี่มาได้ทางด้านสุภชัยผู้ทองครับโอ้โหจังหวะแรกนี่เซฟได้แล้วครับสาวิตครับจังหวะสองก็เต็มเต็มครับ กำกำลังจะถอยไปรับแล้วนะครับโอ้โหแต่จังหวะสามแบบนี้ไม่ไหวครับเข้าเสาไกลเลยครับ บอลกลับที่เพนนัทครับ ขยับมาเอากุซาโวกุซาโวยังไงครับกุซาโวได้ยิงซ้ายโอ้โห มาบอลไปติดจังหวะสุดท้ายครับว่าบล็อกของปิยชนกครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะครับมาทางด้านสุพรรณบุรี เอฟซี ครับเห็นเห็นนี่มีสองครั้งแล้วนะครับ แล้ว เหมือนเกือบจะได้ดวลเดี่ยวเหมือนกันนะครับมาแต่ขาของปิยชนกมาจากไหนครับโอ้โหบล็อกด้วยซ้ายเต็มๆครับ ออนกระบี่ เอฟ ซี ไปได้นะครับ ลูกี้บามบาครับเปิดเข้ามาแล้วได้โอ้โหเอ้าแล้วจังหวะนี้จิ้มโอ้โห หลุดกรอบออกไปครับ ว้าเก็บตกได้แล้วครับทางด้านณัฐวุฒิสาแลครับ โอ้โห บอลให้ไปที่ทางด้านยูกิบาบะแล้วจังหวะเปิดนี่น่ากลัวนะครับเป็นคนเปิดบอลได้ดีครับยูกิบาบะครับแล้วก็นี่ครับเปิดเข้ามาอิทธิพลไม่เจอบอลแล้วครับโอ้โหแล้วจังหวะจิ้มสุดท้ายครับ ณัฐวุฒิกับทางด้านกรวิทย์ครับ พยายามจะยิงทั้งคู่นะครับ สุดท้ายเป็นณัฐวุฒิที่จิ้มออกไปครับโอ้โหเกือบได้ประตูตีเสมอแล้วครับ เราเปิดเข้ามาเดียโก้โอ้โหมา โอ้ยได้ชาร์จจ่อๆแล้วครับ แต่ไม่เป็นประตูครับแต่จุดจังหวะสุดท้ายเนี่ยบอลไปโดน อาโวหันหน้าใส่แล้วเลี้ยงจี้ครับ แล้วเปิดซ้ายออกมาครับเอาแล้วครับเจจินเจจินยอดได้มงแล้วก็โอ้โห ไม่ผ่านผู้รักษาประตูอย่างอิทธิพลครับโอ้ยพุ่งเซฟเอาไม่ได้ครับรับติดมือเลยครับ โอ้ยนี่รุจจำเริญศรีครับ เกือบได้ฉลองวันเกิดซะแล้วครับมา นี่ครับจังหวะหยอดเข้ามาของเจจินนะครับพุ่งเข้ามามงนะครับแต่บอลมันเหมือนไปฉลับทางด้านอดิศักดิ์นิดนึงนะครับ บอลก็เลยเบาครับเข้ามือทางด้านอิทธิพลครับ โอ้ เปิดนี่เน้นๆแล้วครับ อืมเกควัก เอาครับสุพรรณครับได้ย้อนเลยครับกุสาโวกุสาโวออกมาซ้ายที่เตียโก้เตียโก้ได้จี้ครับเตียโก้เตียโก้โยกโยกซ้ายโยกซ้ายแล้วยิงเลยครับโอ้โห โอ้ตามทีมเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโดยเตียโก้เอนริเก้ โอ้โห นี่เลยครับทีเด็ดของเขาครับ ว้า signature เลยครับ โอ้ยในนาทีที่หกสิบครับนี่ครับกุสาโวให้ขึ้นมาครับแล้วเตียโก้ครับ มีพื้นที่มีเวลาครับ โยกซ้ายในที่ตัวเองถนัดครับแล้วก็ตัดสินใจซัดด้วยซ้ายเลยครับโอ้โหเสาแรกครับเบียด มุมเสาแรกเข้าไปครับโอ้โห สุดๆจริงๆครับจังหวะนี้ของเตียโก้เอนริเก้ โอ้โหยิงได้งามหยดมากๆครับ ยังไงครับออกมาด้านขวาครับณัฐยศครับ แล้วให้ขึ้นมาที่ทางด้านเซโลจูเนียร์ครับเซโลจูเนียร์แตะแล้วโยกซ้ายมา ย้อนคืนมาแล้วก็ยิงโอ้ เข้าไปเลยครับสองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โห โดยทางด้านกิติศักดิ์ครับ สาวิตพุ่งไปรับไม่ได้ครับ โอ้โหไซโลจูเนียร์ครับให้ย้อนกลับมาที่กิติศักดิ์ครับนี่ครับ จังหวะแทงทะลุขึ้นมานะครับ แล้วเซริโอจูเนียร์วิ่งไปรับครับจากด้านขวานะครับก่อนจะหลอกหนึ่งจังหวะแล้วแตะเข้าซ้ายนะครับ แล้วก็คืนมาที่กิติศักดิ์นะครับที่วิ่งไปประจำตำแหน่งครับก่อนจะยิงหักข้อเข้าไปครับเข้าเสาไกลครับขยับขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งครับทางด้านเชียงใหม่ เอฟซีครับ หนึ่งนะครับจากทางด้านเกียรติศักดิ์นะครับ เราพลิกออกซ้ายมาสวยครับรัชนนท์ รัชนนท์เปิดเข้ามาคุณซาวาได้บอกโอ้โห ว่าถากเสาไกลออกไปครับอืมเกือบได้ประตูตีเสมอเหมือนกันครับสุพรรณบุรีครับ ตอนหนึ่งนะครับ เราเปิดขึ้นมาครับจังหวะนี้ครับทะลุขึ้นมาสวยเลยครับแล้วแตะเข้าบาร์ก่อนจะยิงติดทางด้านสาวิทคำเปียมออกไปครับ กรวิทย์วิ่งไม่ทันแล้วครับนาคีนแตะหนึ่งจังหวะนะครับแซงเลยครับแล้วก็ได้ดวลกับทางด้านสาวิทนะครับบอลไปติดขาซ้ายของรัชนนท์ขยับขึ้นมา รัชนนท์เปิดเองครับย้อยย้อยมาให้เตียโก้โขกอ้าวแปะเอาไว้ก่อนจังหวะหนึ่งครับแล้วก็ ท้ายครึ่งหลังนะครับของ เทียโก้ริเก้ครับมงลงพื้นแล้วครับแปะเอาไว้แล้วก็ พุ่งมารับไว้จังหวะสองครับ ต้นน้องเปิดเน้นๆหน่อยครับเปิดโค้งเข้ามาแล้วได้มง ยังสกัดเอาไว้ได้ครับหัวทิ้งไปเลยครับ แล้วก็จบเกมครับเป็นทางด้านเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับ บุกมาชนะสุพรรณบุรี เอฟ ซี ถึงบ้านเลยครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับ โดย เชียงใหม่ เอฟ ซี ครับได้ประตูขึ้นนำจาก สุภชัยผู้ทองนะครับ เชียงใหม่ เอฟ ซี ครับมาได้ประตูพลิกแซงนำสองประตูต่อหนึ่งครับ จากทางด้านกิติศักดิ์นันทวิเชียรฤทธิ์นะครับจากการเปิดเลยของสเตนเดโอจูเนียร์นะครับ วันนี้ครับ แล้วก็ เชียงใหม่ เอฟ ซี เองก็ไม่ไม่มีผู้เล่นสำคัญอย่างจักรพันธ์แล้วก็ชาลิชปุยด้วยนะครับแต่ก็ยังเอาชนะ สุพรรณไปได้นะครับ สองประตูต่อหนึ่งนะครับเอาละครับเวลาในการถ่ายทอดสดครับเดินทางมาถึงในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ผม